ธัญญ่าพยากรณ์ รู้ก่อน รวยก่อน ดวงคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ 2-18 มิถุนายน 2565 ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเปิดดวงเพื่อความแม่น ความปัง ความขลัง อย่าลืมอธิษฐาน แล้วกด Subscribe กดกระดิ่งกันก่อนนะคะ ถ้ากดแล้วไปเปิดดวงกันเลยค่ะ การงานในช่วงนี้มีการเจรจาต่อรองเพื่อซื้อขายแลกเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง ต่างคนก็ต่างระมัดระวังกลัวเสียเปรียบ ต้องใช้ฝีมือในการเจรจาต่อรอง หรือเป็นสภาวะที่อยู่ในช่วงเจรจาต่อรอง ยังไม่มีการตกลงกันจริงๆ อดทนในการรอคอย เป็นงานที่ต้องลงมือปฏิบัติ ไม่ใช่งานในสำนักงาน งานที่ทำอยู่ยังไม่มีความก้าวหน้า งานที่ทำอยู่ช่วงนี้ยังไม่มีความก้าวหน้านะคะ ถ้าหากต้องการความก้าวหน้า ต้องมีการเจรจาต่อรองแลกเปลี่ยนด้วยสิ่งที่มีค่าเหมาะสมกัน นอกจากนี้ก็อาจจะมีคนรอต่อคิวกันอีกหลายคนกว่าจะถึงคุณ หากต้องการลัดคิวก็ต้องแลกเปลี่ยนกันค่ะ หรืออาจจะไปสมัครงานใหม่ แล้วมีการเจรจาต่อรองเรื่องผลประโยชน์กันค่ะ การเงินคุณเป็นคนเก่งเสียสละให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ในช่วงนี้คุณจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางไกลหรือไปเที่ยวไกลๆ การเงินเริ่มส่งสัญญาณที่บอกว่าให้ควบคุมการใช้จ่ายเงิน เก็บเงินสำรองได้แล้ว เพราะว่าจะมีค่าใช้จ่ายที่ฉุกเฉินเข้ามากระทันหัน อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษา หรืออาจจะเป็นค่าใช้จ่ายอื่นที่ต้องหาเงินมาอย่างกระทันหันเร่งด่วนค่ะ แนะนำให้ปล่อยนกทำบุญกับสัตว์จะช่วยเสริมดวงในเรื่องการเงินค่ะ สุขภาพ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างอดทนเป็นอย่างมาก ถ้าป่วยคุณก็จะไม่ไปหาหมอให้ตรวจเช็ค เพราะคิดว่ายังทนได้อยู่ หรือคิดว่าเป็นได้ก็หายเองได้ ให้ระวัง คุณอาจจะไปรักษาไม่ทัน หรืออาจจะป่วยเรื้อรัง ช่วงนี้คุณจะค่อนข้างจู้จี้จุกจิกขี้บ่น ชอบควบคุมคนอื่น และบางครั้งก็ชอบอยู่คนเดียว อาจจะมีอาการเหงา รู้สึกโดดเดี่ยว แต่ห่วงใยคนอื่น ทำให้เกิดอาการเครียด ให้ระวังปัญหาสุขภาพทางด้านหู สายตา ปวดหัว ไมเกรน ความดัน และคอค่ะ ความรักในช่วงนี้คุณจะมีความขัดแย้ง ต้องการเอาชนะไม่ยอมกัน เชื่อมั่นและมั่นใจตัวเองสูง จนทำให้มีการขัดแย้งกับผู้อื่น คนรักหรือคนในครอบครัว คุณเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ทำให้เกิดมีปัญหาเกิดขึ้นมา เพราะว่าคุณแสดงความมั่นใจในความสามารถของตนเอง มีความเชื่อมั่นสูงมาก ให้ถอยออกมาก่อน แล้วรอให้ใจเย็น แล้วถึงจะกลับไปพูดคุยกันใหม่ แล้วเหตุการณ์จะดีขึ้นค่ะ จะได้โอกาสที่ดีมากๆ ในเรื่องของความรักดีๆเข้ามาในชีวิต ความรักจะสดใสขึ้น จะประสบความสำเร็จในด้านความรักด้วยค่ะ
ธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อน โชคดีค่ะ